สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน Official นะครับ อี พี นี้เป็นเรื่องราวจากอาจารย์วัฒนาบุญยังนะครับ นักท่องไพร นักท่องป่า นักประพันธ์ นักเขียน ผู้ที่ได้เขียนเรื่องราวความลึกลับความอาถรรพ์ของป่าหลากหลายเรื่องที่มีความน่าสนใจนะครับ เรื่องราวนี้มีชื่อว่าภูตไพรครับ เรามาฟังเรื่องราวของอาจารย์วัฒนากันเลยครับ หมดแล้งเข้าหน้าฝน ป่าเบญจพรรณที่เคยขาดน้ำเริ่มเขียวชอุ่มขึ้นอีกครั้ง ความสดชื่นคืนผืนป่าเหมือนเติมชีวิตให้พงไพร พวกผมเข้าป่ากันอีก คราวนี้ก็ถือว่าเป็นการสั่งลา เพราะถ้าฝนลงหนักกว่านี้ก็เข้าไม่ได้ ต้องรอจนกว่าจะถึงแล้งปีหน้า และแม้จะเป็นต้นฝน แต่กว่าจะลากสังขารจิ๊บวิลลี่บูโรทั่งเข้ามาถึงซับขนุนได้ก็เกือบตาย เพราะได้น้ำฝนเข้าไปไม่กี่ครั้ง ดินที่เป็นป่าที่ลุ่มชื้น ก็แฉะและก็อ่อนตัวมากขึ้น กลายเป็นหลุมเป็นบ่อ กว่าจะหลุดมาได้แต่ละทีก็ต้องออกแรงกันแทบคางเหลืองนะครับ แม้จะเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่เวลาตกจมลงไปทั้งสี่ล้อ ก็ไม่ต่างอะไรกับขับเคลื่อนสองล้อเท่าไหร่ พูดกันจริงๆแล้ว บางลมถ้าไม่มีล้อเสียเลยก็ยังจะดีกว่า จะได้ลากกันง่ายๆหน่อย ถึงที่เหมาะแก่การตั้งแคมป์ก็บ่ายจัดแล้ว พอกางเต็นท์เสร็จสับ พรานซุ่มที่เรารับตัวมาจากบ้านหนองปลือ ก็จัดแจงหาฟืนหุงข้าว พวกผมไม่ใช่พราน แต่เป็นพวกรักสนุกชอบหาที่กินเหล้าในป่า ครั้งนี้มีไอ้พง ไอ้น้อย ไอ้วิทย์ ครูหาน และไอ้เปียกลูกศิษย์ครูหานที่ตามมาด้วยเป็นลูกมืออีกคน เมื่อยังไม่มีอะไรทำพอเหล้าก็ตั้งวงทันทีแล้วครับ ครูหานสั่งไอ้เปียกให้ย่างนกที่ยิงได้กลางทางมาแกล้มเหล้า นั่งกินเหล้ากันกลางป่า มีนกเขาย่างทาเกลือและพริกไทย เหลืองอ๋อย ส่งกลิ่นยั่วยวนชวนน้ำลายหก มีน้ำพริกแดงกับผักป่าอีกหอบเป็นเครื่องเคียง กินเหล้ากลางป่าในยามอาทิตย์อัสดงนั้น เป็นบรรยากาศแห่งความสุขของลูกผู้ชายที่หาไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับ กินเหล้ากันเพลินๆ ไอ้พงคนมือบอลก็ดันชวนขึ้นมาว่า เฮ้ย ซดเหล้าเข้าไปสักแป๊บหนึ่งก็ชักคันมือแล้ววะ พรานซุมออกไปหาอะไรกันมากินคืนนี้ไม่ดีเหรอ ฮะ จะรออะไรอยู่เล่า เดี๋ยวก็เมากลิ้งกันซะก่อนหรอก ไป เฮ้ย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 กินเหล้าแค่นี้เมาก็เสียชื่อครูหานหมดสิวะ กำลังมันเชียว นกย่างนี่ก็อร่อย จะรีบไปไหนล่ะ ยังไม่ทันขาดคำของครูหาน เสียงเก้งก็ร้องโป๊กขึ้นทางด้านเหนือของลำห้วย เฮ้ย เสียงหมาใครมาเห่าอยู่ทางโน้นนะครู แถวนี้มีบ้านคนด้วยเหรอครับ ไอ้เปียกถามด้วยความสงสัย เก้งเว้ย ไม่ใช่หมา ตะวันชิงพลบอย่างนี้แล้ว เก้งมันชอบออกหากิน เพราะมันนอนหิวมาทั้งวันแล้ว ครูหานพูด มือก็คว้าแก้วเหล้าซดไปอีกอึกใหญ่ ตอนนี้ข้าวยังไม่สุก เราเดินออกไปดูเก้งกันดีไหมผมเอ่ยปากชวนครูหานเล่นๆ แต่แกรีบตกลงทันที เออ ก็ดี เพื่อเจอไก่ป่าจะได้ขอมาต้มข่าสักตัวหนึ่ง หรือไม่ก็ทำข้าวต้มไว้สำหรับพรุ่งนี้เช้า ใครจะไปบ้างล่ะ โอ้ยครูไปกันสองคนนะดีแล้วไปกันหลายคนนะเสียงดังหนวกหูจะไปเจออะไรอ่ะไอ้พงตอบไปอย่างนั้น ตกลงผมกับครูหานก็ออกไปเดินดูเก้งกันโดยหวังว่าจะได้ไก่ป่ามาต้มกินสักตัว ส่วนพวกที่เหลือก็นั่งซดเหล้ารอฟังผล ครูหานรับปืนลูกซองเดียวจากพรานสุ่มมาถือผมคว้ามีดพระด้ามยาวติดมือมาอีกเล่มโบราณเขาว่าเข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้าป่าอย่าลืมปืนเราสองคนมีทั้งพระทั้งปืนคงพอจะอุ่นใจได้ ก่อนจะออกไปพรานสุ่มส่งไฟฉายมาให้ เอาเผื่อไว้ก่อนขากลับมืดจะได้ไม่หลงทาง พอเรารับไฟฉายมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าจริงของแกครั้งหนึ่งเคยออกไปดูน้ำตกกันจนเพลินแล้วพอมืดก็กลับแคมป์ไม่ถูก เราสองคนแหวกกอหวายมาได้ไม่ทันไรก็เจอไก่ป่าตัวผู้กับตัวเมียไอ้ตัวผู้กำลังโกงคอขันบนกิ่งไผ่เตรียมเข้านอนครูหานขยับปืนลูกซองในมือทำท่าจะยกขึ้นยิง ผมสะกิดไหล่แล้วก็บอกเบาๆว่า ครูอย่าพึ่งเลยครับเดี๋ยวป่าแตกหมด จะไปได้เห็นเก้งเห็นกวางเห็นอะไรบ้างเดี๋ยวขากลับมาค่อยว่ากันจำที่ไว้ก็แล้วกันมันอยู่ตรงนี้ ครูหานลดปืนลงอย่างเสียดายแต่ธรรมเนียมการเข้าป่าว่าอะไรก็ต้องว่าตามกันจึงพากันบุกป่ารกต่อไป แสงแดดหมดไปจากฟากฟ้าแล้วป่าใหญ่รอบๆตัวเริ่มขมุกขมัว มองไปก็เห็นแต่เงาตะคุ่มของพุ่มไม้ทะมึน เสียงนกกาที่ได้ยินอยู่เซ็งแซ่ก็เริ่มจะเงียบลงคงเหลือแต่เสียงชะนีที่ร้องโวกๆมาจากเชิงเขาไกลๆ ความเงียบและมืดมิดกำลังเข้าปกคลุมผืนป่าอย่างรวดเร็ว บุกกันมาไกลโขจนเลยจุดที่คาดว่าได้ยินเสียงเก้งร้องครั้งแรกแล้ว แต่เมื่อมันเงียบไปเราก็เลยงง ครูหานใช้ไฟฉายส่องดูตามพื้นดิน แสงไฟสว่างจ้าสาดไล่ความมืดที่น่ากลัวออกไปยังไม่เห็นรอยเท้าอะไร ครูหานสาดไฟไปรอบๆแสงไฟกราดไปตามต้นไม้ใหญ่ทำให้เกิดเป็นเงาวูบวาบหลอกตาเหมือนใครมาหลบวอบแวบอยู่รอบด้านเต็มไปหมด ทันใดนั้นเสียงโป๊กก็ดังขึ้นไม่ไกล เก้งตัวนั้นคงจะตกใจแสงไฟมันน่าจะอยู่ใกล้ๆนี่เองตามไปครับผมบอกครูหานรีบดับไฟแล้วบุกป่านำไปในทางที่ได้ยินเสียงทันที ป่ารอบตัวมืดมิดมีแต่เสียงแมลงกรีดปีกหวีดหวิวจิ้งหรีดหลายชนิดส่งเสียงสูงสูงต่ำๆเหมือนเสียงกรีดร้องของภูตผีปีศาจยังไงอย่างนั้น ผมบุกตามครูหานไปเรื่อยๆป่ารกมืดก็มืดจนครูหานต้องเปิดไฟฉายเป็นระยะใจผมนึกกลัวไปสารพัดที่กลัวมากที่สุดก็คืองูข่าวว่าแถวนี้มีคนเจอจงอางกันเป็นประจำไม่ต้องพูดถึงงูเห่าซึ่งมีอยู่ทุกที่แต่ละตัวนั้นก็มีขนาดตั้งแต่แขนขึ้นไปทั้งนั้น อยู่ไกลขนาดนี้ถ้าโดนงูกัดเข้าคงออกไปไม่ถึงอนามัยอาจจะต้องแขนเน่าหรือตายเสียกลางทางนี่เอง ที่น่ากลัวอีกอย่างก็คืองูกระปะนอกจากจะมีชุกชุมแล้วตัวมันยังเล็กมองไม่ค่อยเห็นสีน้ำตาลเข้มแต่เห็นเล็กๆอย่างนั้นพิษของมันไม่ได้เล็กตามตัวนะครับกัดใครเข้าไปหากฉีดยาไม่ทันก็ถึงตายแม้จะรักษาทันแต่แผลก็ไม่ได้หายง่ายๆส่วนมากจะเน่าลามไปจนต้องตัดแขนตัดขาก็มีนึกแล้วยิ่งเสียวไม่อยากจะก้าวเดินเลยทีเดียว แต่ครูหานไม่ได้คิดอย่างผมเพราะแกเดินจ้ำอ้าวจนป่าราบทำให้ต้องรีบตามให้ทัน ป่ามืดอย่างนี้คือหลงอยู่คนเดียวสงสัยต้องนั่งลงร้องไห้แน่ๆเดินกวดตามครูหานไปอย่างมงุมมงาหรา นอกจากผมจะกลัวงูแล้วผมยังเกิดนึกกลัวหมีขึ้นมาอีกหมีควายในป่านั้นน่ากลัวไม่แพ้เสือเลยทีเดียวมีคนโดนกันบ่อยๆเจ้านี่บางทีก็ขี้เล่นบางทีก็ขี้โมโหเอาแน่เอานอนไม่ได้ บางคนเจอกันจังๆต่างฝ่ายต่างเพ่นจนป่าราบแต่บางคนเจอไม่ทันตั้งหลักมันก็กวดไล่ทันที ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าในเงามืดของต้นไม้ที่เราเดินผ่าน จะไม่มีไอ้ตัวดำๆคอยจ้องตะครุบเราอยู่ เดินเดินไปได้ยินเสียงอะไรแกรกๆด้านหลังทำให้ต้องหันควับมาดู พอออกเดินก็เจอกิ่งไม้ฟาดเข้าเต็มหน้าช้าอยู่ก็ไม่ได้เพราะครูหานแกเดินไปไกลลิบๆโน่นแล้วแกเดินอย่างรวดเร็วและคล่องป่าจริงๆแต่ป่านี่ก็แปลกมีเสียงเหมือนคนเดินตามหลังมาชัดๆแต่พอหันไปมองกลับไม่เห็นอะไร ตั้งใจว่าจะไม่หันกลับไปมองอีกแต่เดินเดินไปเสียงมันชัดจนอดเหลียวหันไปมองไม่ได้แต่พอหันไปมองก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เป็นอยู่อย่างนี้ไม่รู้จะกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับ ปกติผมเป็นคนไม่กลัวผีแต่ในความมืดและวังเวงบางครั้งก็อดระแวงไม่ได้เหมือนกันครับ ยิ่งเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งลำบากเพราะใบหน้าและหนามเล็บเหยี่ยวเกี่ยวหน้าและแขนจนแสบไปหมดอากาศก็ร้อนอบอ้าวทำให้คันยุบยิบไปทั้งตัว ลมที่พัดโชยอยู่เมื่อตอนเย็นก็หยุดลงและทำท่าเหมือนฝนจะตกใหญ่ เฮ้ย เมื่อกี้ลมยังคล่องอยู่เลยอะไงทำท่าเหมือนฝนจะตกได้แล้วเนี่ย ผมพูดจบครูหานก็หยุดเดินคงจะรู้สึกผิดสังเกตเหมือนกัน ว่าแล้วแกก็กราดไฟฉายไปรอบตัวแล้วก็ไล่สูงขึ้นบนยอดไม้ ไม่รู้มีอะไรทำให้ครูหานใจถึงและบุกป่าฟารกอย่างไม่ย่อท้อมาจนถึงที่นี่จำไม่ได้ว่าเราบุกกันมาไกลแค่ไหนไม่มีใครนึกถึงเรื่องหาทางกลับไม่ได้เลย มานึกอีกทีก็ตอนที่ฟ้าร้องคลืนคลืนขึ้นเหนือหัวเล่นเอาสะดุ้งสุดตัวมาพร้อมกับเม็ดฝนที่เริ่มหล่นลงมาเปาะแปะและตกหนักแบบฝนไล่ช้าง เสร็จกันแล้ววะหาที่หลบฝนกันก่อนดีกว่าเว้ยอย่างนี้ไม่ต้องตามกันแล้ว ครูหานบ่นแล้วก็ฉายไฟไปหาที่กำบังด้านหน้าเรา เราสองคนรีบไปยืนหลบใต้ต้นกระเพาะใบมันใหญ่เหมือนร่ม ครูหานดับไฟฉายเพื่อประหยัดถ่านทำให้ป่ารอบตัวกลางสายฝนนั้นน่ากลัวมากขึ้นไปอีก ในความมืดมิดมีแต่เสียงสาดซ่าของสายฝนนานๆครั้งก็จะมีแสงฟ้าแลบเป็นสีขาวแวววับแล้วเสียงคลื่นสนั่นก็ตามมาหลังจากนั้น หลังจากฝนตกหนักอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงฝนต้นฤดูก็ซาลง แม้จะหลบใต้ร่มกระเพาะแต่ก็ไม่วายเปียกไปหมดทั้งตัวครูหานบ่นอุบเพราะไม้ขีดเปียกจนจุดยาสูบไม่ได้ กลับเหอะ หนาวก็หนาวหิวก็หิวรู้อย่างเงี้ยนั่งฟาดเหล้าที่แคมป์ก็ดีแล้วไม่น่ามาเดินตากฝนเลยหาเรื่องแท้ๆวะเนี่ย ผมบ่นกับตัวเองแก้เซ็ง มาบ่นหาหอกอะไรตอนนี้วะนี่จะกลับยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะ ฝนมาทำป่าเปลี่ยนไปหมดเลยขามาก็รีบจนไม่ได้ดูอะไร เฮ้ยแบบนี้เดี๋ยวก็ได้เดินป่ากันทั้งคืนแล้ววะเนี่ย ครูหานบ่นแล้วก็ฉายไฟไปรอบๆตัวเหมือนจะตัดสินใจแล้วก็ออกเดินนำหน้าไปทันที ขึ้นเนินเขาและลงหุบที่มีน้ำไหลซ่าถึงสองสามครั้งก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะใกล้แคมป์เข้าไปสักที พวกเราแข็งใจเดินฝ่าใบไม้ที่เปียกชุ่มจนตัวเปียกโชกหนาวสั่นทางก็ลื่นงูก็กลัวข้าวก็หิว ครูหานบ่นอยากบุหรี่มากแต่จะจุดบุหรี่ก็ไม่มีไฟ หนักเข้าแกก็ดูท่าทางยอมแพ้แล้วก็เอ่ยปากมาทำให้ผมตกใจว่า เฮ้ย ท่าทางจะหลงแล้ววะ ไอ้บ้าเอ้ยใกล้แค่นี้มันหลงป่าได้ยังไงวะเนี่ย เออถ้าอย่างนั้นน่ะทำยังไงดีล่ะครับครูลองยิงปืนขึ้นฟ้าไหมครับพวกนั้นมันจะได้รู้ว่าเราหลงทางผมแนะนำส่งเดชแต่ครูหานดูเหมือนจะเห็นดีด้วย แกยกปืนขึ้นฟ้าแล้วกดเปรี้ยงไปหนึ่งนัดทันทีเสียงปืนดังสนั่นลั่นป่าแต่ทุกอย่างยังเงียบงัน เออครูครับลองยิงสักสามนัดสิครับนัดเดียวเนี่ยพวกมันอาจนึกว่าพวกเรายิงแกล้งกัน พอผมพูดจบครูหานก็รีบทำตามแกหักลำกล้องลูกซองเดียวอย่างรวดเร็วแล้วก็ยิงจนครบสามนัดแต่ป่ารอบตัวก็ยังคงเงียบสงัดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย ไปไหนกันหมดวะเนี่ยเงียบเป็นเป่าซากเชียครูหานบ่นแล้วก็ล้วงกระเป๋าควานหาลูกปืนอีกครั้ง ตายหาละ ลูกปืนก็หมด หลังจากได้ยินเสียงของครูหานบ่นแล้วตัวผมถึงกับหนาวเย็นอย่าเยือกแค่หลงทางกลางป่ามืดมิดก็แย่แล้วนี่ปืนก็ไม่มีลูกอีกถือไม้ตีพริกซะยังจะดีกว่าถ้าเจอหมีเจอเสือเข้าพระเล่มเดียวในมือของผมจะไปทำอะไรพวกมันได้ เอาวะ ลองเดินไปทางนี้ดูสิวะก็เดินแม่งจนเช้านั่นละไป ครูหานพูดแล้วก็ฉายไฟออกเดินทางอีกครั้งป่าเปียกใบไม้ลู่ลงมาขวางทางพื้นดินลื่นหลายครั้งที่เราเหยียบลงบนใบไม้แล้วลื่นถลาหัวทิ่มไปตามๆกันผมสะดุดตอไม้ ครูหานเตะเข้ากับพงหนามรองเท้าแกก็เป็นรองเท้าแตะเล่นเอาเลือดโชกแกร้องลั่นป่าเลยทีเดียว เดินไปพอรู้สึกเหนื่อยครูหานก็หยุดเหมือนเจออะไรข้างหน้า เออ ครูหยุดทำไมครับเห็นอะไรเหรอครับเก้งหรือว่าหมู ผมถามครูหานไปแต่ใจก็ปอดปอดกลัวว่าจะเป็นหมีหรือว่าเสือ เฮ้ย ไม่ใช่สัตว์เว้ยคนวะ ไม่รู้ใครมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ครูหานจี้ไฟไปข้างหน้าผมมองตามแสงไฟไปแล้วก็เห็นอย่างที่แกว่า ร่างตะคุ่มตะคุ่มนั้นเป็นร่างของชายชราคนหนึ่งใส่หมวกหนังหุบลงมาปิดหน้ายืนสูบบุหรี่แดงวาบวาบ มีปืนแก๊ปลำกล้องยาวเฟื้อยพิงอยู่กับต้นมะค่าใหญ่ ท่าทางแกเหมือนรอคอยอะไรสักอย่างผมไม่คิดอะไรอีกแล้วรีบบอกครูหานให้เข้าไปหาคนคนนั้นทันที ไปเดินเข้าไปเลยครับครู พอเดินเข้าไปถึงแกไม่แปลกใจที่เห็นพวกเราไม่หันมามองด้วยซ้ำเดินไปทางนั้น เดี๋ยวก็หลงกันไปใหญ่หรอกเว้ย ตัดออกไปนี่ละทางนี้เดี๋ยวก็ถึงแคมป์เองชายชราคนนั้นพูด ครูหานกับผมถึงกับงงเป็นไก่ตาแตกแกรู้ได้อย่างไรว่าพวกเรากำลังหลงทางแปลกแท้ๆ แต่ด้วยอารามดีใจครูหานก็รีบเข้าไปขอต่อบุหรี่ทันที ไฟฉายในมือของครูหานนั้นหนีบไว้ที่รักแร้ทำให้ผมมองเห็นใบหน้าของแกได้ถนัด ใบหน้าสี่เหลี่ยมนั้นมีแต่กระดูกดวงตาลึกโหลแม้จะดูน่ากลัวแต่ก็แฝงไว้ด้วยความใจดี แต่พอแกส่งบุหรี่ให้กับครูหานผมเห็นว่านิ้วชี้ด้านขวาของแกนั้นด้วน นั่นหมายความว่าแกคีบบุหรี่ด้วยนิ้วกลางและหัวแม่มือ เออ บ้านคุณลุงอยู่ไหนครับสงสัยว่าบ้านคุณลุงจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับผมถามด้วยความอยากรู้ กระบอกสูงนั่นไงแกตอบสั้นๆพวกเองรีบไปเถอะ ที่แคมป์นั่นเขากำลังเป็นห่วงอยู่นะ ดูชายชราท่านนี้ช่างเป็นห่วงเป็นใยเราเสียจริงๆผมกับครูหานรีบกล่าวขอบคุณแล้วก็ชวนครูหานออกเดินตามที่แกชี้บอกไปทันที แล้วก็ไม่น่าเชื่อนะครับแค่เดินลงเนินมานิดเดียวก็เห็นแสงไฟวอมแวมมาจากแคมป์แล้วพวกเราหิวกันจนตาลายทางนี้ก็กินข้าวกันอิ่มจนหมดแล้วเหลือข้าวไว้ให้พวกเราแค่พอกินพอผมกินข้าวไปผมก็เล่าเรื่องที่พวกเราหลงป่าไปให้กับพรรคพวกฟัง โธ่ ทางนี้ก็ได้ยินเสียงปืนก็นึกว่าพวกแกจะได้เก้งเขาแล้วนี่นั่งรอกินเก้งเลยนะเนี่ย นัดหลังๆที่ยิงออกไปก็ยังสงสัยว่าคงเป็นกวางไม่ใช่เก้ง <laughs> นี่ถ้าไม่ได้ตาลุงคนนั้นบอกทางเนี่ยป่านนี้คงงมกันอยู่ในดงนั่นทั้งคืนแล้วละมั้ง <laughs> ไอ้ผงมันหัวเราะเยาะพวกเราอย่างสนุกสนานเราพักอยู่ในดงนั้นอีกวันพอตอนเช้าพรานซุ่มออกไปส่องไก่ป่าได้มาสองตัวอาศัยเป็นเสบียงได้เป็นอย่างดีแถมอร่อยอีกต่างหากนะครับ แต่ฝนซึ่งตกไม่ยอมหยุดก็ทำให้พวกเราหมดสนุกจึงตัดสินใจกลับกัน ตอนสายๆเราผ่านบ้านกระบอกสูงมีบ้านเรือนเป็นเพิงง่ายๆเพียงไม่กี่หลังคาเรือนครูหานร้องบอกให้จอดที่ร้านค้าเพื่อซื้อบุหรี่ ทุกคนพากันลงไปยืดเส้นยืดสายและซื้อขนมหวานมากินเล่น พวกเรามีโอกาสจึงได้นั่งคุยกับเจ้าของร้านสายตาของผมไปสะดุดเข้ากับรูปถ่ายที่แขวนอยู่ข้างฝาโดยบังเอิญรูปรูปนั้นเป็นรูปของชายชราวัยประมาณเจ็ดสิบปีคลับคล้ายคลับคลาเหมือนกับใครสักคนหนึ่งในความทรงจำของผม ผมพยายามนึกอยู่นานแต่นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกสักทีนะครับผมก็เลยชี้ให้ครูหานดูแกก็บอกผมว่า เออแกก็รู้สึกคุ้นหน้าชายคนนี้เหมือนกัน อ๋อ รูปที่ดูกันอยู่นั่นน่ะรูปของลุงจอมไงเสียงน้าเจ้าของร้านตะโกนมาบอก เมื่อครูหานกับผมยืนมองรูปชายชรารูปนั้นอยู่นาน แกเป็นพี่ชายของแม่ฉันเองอ่ะชอบเที่ยวป่าเป็นที่หนึ่งเลยนะ ตอนแกอยู่ที่บ้านเนี่ยพวกฉันเนี่ยไม่เคยอดกับข้าวหรอก พอน้าคนนั้นพูดจบผมก็นึกออกว่าคนในรูปก็คือชายชราที่เราพบเมื่อคืนวานนั่นเอง แต่เพื่อความแน่ใจผมจึงถามต่อว่า เออเดี๋ยวครับนะลุงจอมที่ว่าเนี่ยนิ้วชี้ขวาของแกด้วนใช่ไหมครับ ก็ใช่นะสิเอ้าแล้วเองไปรู้ได้ยังไงวะเนี่ยเองเคยรู้จักแกมาก่อนเหรอวะ โอ้ยน่าเสียดายแกเป็นพรานที่มือดีที่สุดในป่าแห่งนี้เลยทีเดียวนะเว้ย เพิ่งเดือนที่แล้วนี่เองแกออกไปไล่ล่าหมูกันกับหลานชายอ่ะแต่หลานชายดันเห็นแกเป็นหมูก็เลยพลาดแล้วก็ยิงแกตาย ศพแกเนี่ยยังฝังอยู่ที่โคนมะค่าในป่าโน้นน่ะเสียดายว่ะเสียดายคนเก่งๆอย่างแกไม่รู้เดี๋ยวนี้จะไปหาพรานเก่งๆแบบนี้ที่ไหนได้อีกเว้ย พอน้าเจ้าของบ้านพูดจบผมมองหน้ากับครูหานเลิกลัก ครูหานถึงกับหน้าซีดตัวผมเองก็รู้สึกใจหวิวเหมือนกับจะเป็นลมขนลุกตั้งชันเกลียวทั้งตัวโดยที่ไม่รู้ตัว ในระหว่างที่ยืนตัวชาอยู่นั้นผมคิดในใจว่า โธ่ลุงจอม วิญญาณของลุงอ่ะคงจะเป็นห่วงนักท่องเที่ยวป่ารุ่นลูกนะอุตส่าห์มายืนบอกทางให้ทำไมอย่างนั้นน่ะพวกเราจะลำบากแค่ไหนก็ยังนึกไม่ออกเลยนะครับ เฮ้ย ขอให้ไปดีนะครับคุณลุงแล้วพวกผมเนี่ยจะกรวดน้ำทำบุญไปให้ ไหนใครว่าผีไม่มีตัวตนผีไม่มีสสาร แล้วใครล่ะครับที่เป็นคนต่อบุหรี่ให้กับครูหาน สิ่งนี้ก็ยังคงเป็นคำถามอยู่ในใจผมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เราร่ำลาเจ้าของร้านค้าเล็กๆนั้นมาโดยไม่บอกเขาว่าเราเจอลุงจอมที่ไหน และแม้จะเป็นกลางวันแสกๆแต่ผมก็ยังรู้สึกขนลุกขนชันเกลียวไปทั้งตัว ต่อไปนี้ถ้าหากใครๆชวนผมไปเที่ยวป่าซับขนุนอีก สิ่งที่อยู่ในความทรงจำผมเป็นสิ่งแรกนั่นก็คงเป็นลุงจอมนะครับ แต่หากผมมาคราวหน้าผมก็จะระมัดระวังตัวไม่ต้องให้ลุงจอมต้องเหนื่อยออกมาบอกทางผมอีกอย่างแน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวจากหนุ่มคงกระพัน Official นะครับ ช่องหนุ่มคงกระพันก็มีร้านวัตถุมงคลออนไลน์ นั่นก็คือคงกระพันสโตร์นะครับ ที่เราช่วยทางวัดที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันนำวัตถุมงคลจากทางวัดมาช่วยให้เช่าบูชา เพื่อนำเงินปัจจัยไปทำนุบำรุงวัดและศาสนสถาน รวมทั้งใช้ในสาธารณประโยชน์ต่างๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากร่วมบุญกับเราก็เข้าไปอุดหนุนได้ในคงกระพันสโตร์หรือคงกระพัน ดอท คอม นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเรื่องราวนี้จากอาจารย์วัฒนาบุญยัง ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปอุดหนุนหนังสือของอาจารย์ได้จากสำนักพิมพ์บ้านหนังสือ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับ ก็สามารถดูต่อได้เลยครับ นี่กดตรงนี้ครับ ดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับ และถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับ และถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะ กดกระดิ่งเลย ผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ